มาดูสกู๊ปตัวต่อไปค่ะ พูดถึงความรัก
ครับ
ก็ยังอยู่ในเรื่องของความรักค่ะ สกู๊ปนี้นะคะเป็นเรื่องของคู่รักอมตะเขาบอกว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักที่มีความรักกันแบบยืนยาวมากค่ะพี่พุทธ
อืม แต่ไม่ใช่เป็นแวมไพร์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
แหมแต่ว่ารักแบบคือเขาเนี่ยคบกันมานาน แล้วก็ยังรักกันอยู่อย่าง
อ๋อ
ใช่แล
นี้
เออไห้
ว
ค่ะ
นลองไปดูซิว่าเขาทำกันยังไง
อ่ะ อืม
ครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับเทศกาลวันแห่งความรัก วันนี้เพื่อเขาดาวต้อนรับวันแห่งความสุขนี้ รายการของเราก็ขอรวบรวมคู่รักตัวอย่างของวงการบันเทิงไทย ที่ครองรักเคียงข้างกันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นคู่รักอมตะที่เป็นแบบอย่างในการสร้างครอบครัวในวงการบันเทิงไทยในปัจจุบันนี้ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คู่ของนักแสดงอาวุโสที่รักมั่นคงจนเด็กรุ่นใหม่อย่างเราต้องอิจฉาในความรักของทั้งคู่สำหรับพ่อรองเขามูลคดีและแม่ทุมปทุมวดีโสภาพันธ์ที่ใช้ชีวิตร่วมกันมายาวนานกว่า สี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะชีวิตรักของทั้งคู่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจนกลายเป็นความรักทั้งคู่เลยตกลงใจแต่งงานกันและมีลูกสาวคนเก่งยุ้ยปัทมวันเขามูลคดีที่จะรอยตามพ่อกับแม่เข้าสู่วงการบันเทิงเช่นเดียวกันเคล็ดลับการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นของพ่อรองและแม่ทุมก็คือการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันต้องมีความเกรงใจซึ่งกันและกันคำว่ารักและการให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าตอนนี้แม่ทุมจะนอนป่วยหนักด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดรุนแรงแต่พ่อรองก็ขอทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการดูแลและให้กำลังใจอยู่เคียงข้างแม่ทุมตลอดเวลาค่ะ
ที่เราสองคนรวมใจ
และคู่รักตัวอย่างอีกคู่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคู่ของอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาและอาเปียกอรัญญานามวงศ์ที่ใครเห็นความรักของครอบครัวนี้ก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้เพราะคู่นี้เขาร่วมเรียงเคียงหมอนกันมายาวนานกว่า สามสิบหก ปีแล้วนะคะจุดเริ่มต้นของความรักคู่นี้น่าอิจฉาก็มาจากการที่ทั้งสองคนได้ทำงานร่วมกันในภาพยนตร์เรื่องชื่นรักและด้วยความที่อาต้อยเป็นคนสนุกสนานคุยด้วยแล้วสบายใจก็เลยทำให้เอาชนะใจนางเอกสาวคนดังอย่างอาเปียกได้สำเร็จและทั้งคู่ได้ตกลงจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์และมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนก็คือสาวน้อยสุดสวยอีฟพุทธิดาศิระฉายานั่นเองค่ะเคล็ดลับความรักยืนยงของทั้งคู่ก็คือการเข้าใจและไว้ใจซึ่งกันและกันค่ะ และมาปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงและผู้กำกับคนเก่งอย่างอาตู่นพพลโกมารชุนและภรรยาสาวสวยอดีตรองนางสาวไทยซอนุชปริยานุชปานประดับทั้งคู่จับมืออยู่เคียงข้างกันมายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะความรักของทั้งคู่เริ่มต้นมาจากการได้แสดงละครร่วมกันในเรื่องกนกลายโบตันหลังจากนั้นอาตู่และซอนุชก็ตกลงใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตลอดหลายปีที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าหลายปีก่อนซอนุชจะต้องพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก เมื่อเธอประสบปัญหาจากอาการเจ็บป่วย หนักหนาถึงขั้นทำให้เธอเดินไม่ได้กว่า สอง ปี และทำให้ต้องเข้ารับการรักษาผ่าตัดไม่ต่ำกว่า เจ็ด ครั้ง แต่อาตู่ก็ยังคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ทั้งดูแลและให้กำลังใจทุกอย่างค่ะ จนตอนนี้อาการป่วยของซอนุชดีขึ้นมาก และสามารถกลับมาเดินเหินได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ในใจ เมื่อฉันมีเธอ
คู่รักทุกๆคู่เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆนะครับโดยเฉพาะคู่ของพ่อรองแม่ทุมแล้วก็คู่ของอาตู่กับพี่นุชนะครับเรียกว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากจริงๆแล้วก็ผ่านเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ถือว่า
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากเลยจริง
เป็นคู่ตัวอย่างนะในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าความรัก
ๆครับ
คือดูแล้วก็จะร้องไห้ตามเนาะยิ่งตอนที่
อืม ใช่
อืม
แบบประสบปัญหาด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
แล้ว อืม
ใช่
ใช่แล้วค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีตัวอย่างที่ดีของคนในวงการบันเทิงมาฝากกันค่ะแต่จะเป็นใครพักสักครู่ค่ะ
ครับ